สวัสดีค่ะ ทอฟฟี่เป็นตัวซ่อมคอมค่ะ กับช่วงท็อฟฟี่รีวิว วันนี้นะคะเราจะมารีวิว gaming gear จาก Corsair ค่ะ
Wow.
ซึ่งวันนี้เนี่ยเรามารีวิวพร้อมๆกันหลายๆตัวเลย เพราะว่า product มันคล้ายกันก็เลยรวบเดียวไปเลยเนาะก็คือวันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวเมาส์ Sabre RGB Pro เป็นเมาส์ gaming แล้วก็จะมีคีย์บอร์ด Corsair อีก สอง ตัวก็คือคีย์บอร์ด Corsair K หกสิบห้า RGB mini ตัวนี้นะคะสำหรับใครที่ชอบคีย์บอร์ดตัวเล็กๆกระทัดรัดแล้วก็พกพาง่าย และอีกตัวหนึ่งก็คือ Corsair K เจ็ดสิบ RGB TKL ตัวนี้นะฮะ ก็คือ Gaming Gear ที่เอามาก็จะเป็นเมาส์กับคีย์บอร์ด สอง ตัว ซึ่งเป็น keyword หลักของสายเล่นเกม ใครที่กำลังมองหา Gaming Gear เนี่ยคีย์บอร์ดก็เป็นปัจจัยสำคัญนะฮะ ที่จะทำให้การเล่นเกมของเราเนี่ยได้อรรถรสมากยิ่งขึ้นคีย์บอร์ด Mechanical เนี่ยมันก็จะมีหลายสวิตช์ด้วยกันจะมี
Wow.
Red Switch Blue Switch Brown Switch Black Switch อันนี้เฉพาะของ Corsair นะ ถ้าเกิดว่าเป็นแบรนด์อื่นก็จะมีสีแปลกๆ แล้วแต่แบรนด์นั้นๆ แต่ปลายทางเนี่ยความรู้สึก feeling มันก็จะใกล้เคียงกัน แล้วก็ตัวคีย์บอร์ด Mechanical เนี่ยข้อดีของมันก็คือ มีความทนทานต่อการใช้งาน อย่างเช่นเวลาเราพิมพ์เลยเนี่ยเขาก็การันตีการคลิกเนี่ยถึง สิบ ล้านครั้งเลยนะ ตัวที่เราถืออยู่ในมือตอนนี้นะฮะ ตัวนี้คือ Corsair K หกสิบห้า RGB Mini นะฮะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นคีย์บอร์ดแบบไซส์เล็กนะ เล็กแบบว่าไม่มีแถว เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม ไม่มี แล้วก็ตัด numpad ไปนะ ก็จะเป็นแบบตัวคีย์บอร์ดคำพูด pure ๆ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมีขนาดที่แบบเล็กมากๆ เหมาะสำหรับคนที่ไม่อยากกินพื้นที่ในการใช้งานเยอะ แล้วก็วิธีการใช้งานของตัวนี้เนี่ยเหมือนคีย์บอร์ดปกติทั่วไปเลย ข้อดีคือเราสามารถที่จะถอดสายแยกออกมาได้ นี่คือสายแยกนะ
Wow.
ในกล่องนะฮะก็จะมีคีย์บอร์ด มีสาย ยู เอส บี Type C to ยู เอส บี Type A แล้วก็มีที่ดึง keycap ออกมา แล้วก็แป้นพิมพ์ Space Bar กับปุ่ม อี เอส ซี แยกมาให้ด้วย อี เอส ซี ที่ใส่มาให้ในคีย์บอร์ดเนี่ยจะเป็นรูปโลโก้ของ Corsair เลย ซึ่งตัวปุ่มเราสามารถที่จะถอดแป้น
Wow.
keycap ออกมาได้ แล้วใครที่แบบมี keycap ลายน่ารักน่ารักก็สามารถเอามาถอดเปลี่ยนได้เช่นกันค่ะ แล้วก็หลายคนอาจจะสงสัยใช่ไหมว่าวิธีการใช้งานรุ่นนี้เนี่ยใช้ยังไงถ้าเกิดว่าไม่มีปุ่ม เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม ตัว เค หกห้า RGB mini ตัวนี้เนี่ยมันจะมีปุ่มใหม่เพิ่มเข้ามาคือปุ่มฟังก์ชันค่ะ ปุ่มฟังก์ชันตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราต้องการจะใช้ปุ่ม เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม ถ้าเกิดเราอยากได้ปุ่ม เอฟ หนึ่ง ก็กดฟังก์ชันแล้วก็เลข หนึ่ง หรือถ้าเกิดว่าเราอยากให้มันคลิกซ้ายคลิกขวาได้เราก็สามารถที่จะกดปุ่มฟังก์ชันแล้วก็กดปุ่ม Q ก็ได้ไอ้พวกนี้เนี่ยเราสามารถที่จะใช้เมาส์ผ่านคีย์บอร์ดได้เลย เหมาะสำหรับสายมินิมอลที่แท้จริง ตัวนี้เป็นไฟ
Wow.
RGB ค่ะ เราสามารถปรับแต่งไฟได้ผ่านซอฟต์แวร์ iCUE เลย มีน้ำหนักเบาแล้วก็สามารถใส่กระเป๋าไปไหนมาไหนเสียบพ่วงได้ จากความรู้สึกส่วนตัวกว่าจะถนัดใช้ระยะเวลาในการปรับตัวอยู่เหมือนกันสำหรับใครที่หันมาใช้ตัวไซส์มินิแบบนี้นะคะ แต่ต้องบอกก่อนว่าถ้าใช้พิมพ์งานความรู้สึกส่วนตัวนะจะรู้สึกหงุดหงิดนิดนึง เพราะว่ามันไม่มีปุ่มตัวหนอน ปกติเราเป็นคนเปลี่ยนภาษาด้วยกดปุ่มตัวหนอน เราจะต้องเปลี่ยนปุ่มบางปุ่มให้เป็นปุ่มตัวหนอนแทนอย่างเช่น ต้องเปลี่ยนเป็น control เลขหนึ่งถึงจะเปลี่ยนเป็นภาษาไทย control เลขสองถึงจะเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษอะไรแบบนี้ ถ้าเกิดว่าใครที่ชินกับการใช้งานแล้วเนี่ยคีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยก็เป็นคีย์บอร์ดตัวหนึ่งที่ใช้งานแล้วรู้สึกกินพื้นที่โต๊ะน้อยใครที่แบบไม่ชอบให้โต๊ะรกแล้วอยากให้โต๊ะโล่งๆ ตัวนี้ตอบโจทย์มาก แล้วก็บอกเลยว่าขนาดมินิเนี่ยเล่นเกมสนุก แต่ถ้าเกิดว่าเล่นเกมที่ต้องใช้ปุ่ม เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม เนี่ยอาจจะต้องเซตค่าคีย์บอร์ดใหม่หน่อยแค่นั้นเอง แต่โดยรวมชอบความมินิมอลของมัน เรามาดูตัวถัดไปกันครับ อันนี้ก็คือจะตัวใหญ่มาหน่อยนะฮะ ตัวนี้คือ Corsair K เจ็ดสิบ RGB TKL นะฮะ เอ๊ะ TKL คืออะไร อ่ะ คีย์บอร์ดที่ลงท้ายด้วย TKL เนี่ย คือคีย์บอร์ดที่มีขนาดประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็จะไม่มีปุ่ม numpad ค่ะ คือมันตัดปุ่มพวก numpad ไปทั้งแถบเลย นั่นคือคีย์บอร์ดที่เรียกว่า TKL แล้วมันคือต้องเป็นคีย์บอร์ดที่มีขนาดเล็กกระทัดรัด แต่ตัวนี้เนี่ยก็จะมีขนาดที่ใหญ่กว่าตัว เค หกสิบห้า RGB mini นิดนึง ตรงที่มีปุ่ม F แล้วก็มีปุ่มฟังก์ชันที่เหมือนกับตัวรุ่นท็อปๆหลายๆ รุ่น พวกคีย์ลัดที่แบบว่าปิดลดเสียงเพิ่มแสงเพิ่มไฟล็อกปุ่มมีครบหมดเลย แค่ไม่มี numpad อย่างเดียวแค่นั้นเอง แล้วก็ที่สำคัญนะฮะ ก็สามารถที่จะถอดสายแล้วก็ใส่กระเป๋าพกพาสะดวกไม่ต้องกลัวว่าสายมันจะหักในอะไรยังไงด้วย และของแถมข้างในที่ให้มานะคะ ก็มีคู่มือมีสาย ยู เอส บี Type C to ยู เอส บี Type A แล้วก็มี Keycap มาให้ ส่วนฟีเจอร์อะไรหลาย ๆ อย่างก็ต้องบอกก่อนเลยว่าไม่ให้ความรู้สึกแตกต่างจากคีย์บอร์ดที่เป็น เค เจ็ดสิบ RGB ปกติ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของคีย์บอร์ด เค เจ็ดสิบ RGB TKL เนี่ยคือพิมพ์เร็วทำให้เราเนี่ยมีความสามารถในการพิมพ์เร็วขึ้นทำไมถึงพิมพ์เร็วขึ้น เพราะว่าใช้แรงในการกดเนี่ยน้อยมาก เราลงนิ้วไปแป๊บหนึ่งคือไปแล้ว ก็คือเวลาเราพิมพ์ก็คือถ้าเกิดแชทด่าคือแชทด่าหูดับตับไหมอ่ะนักเลงคีย์บอร์ดที่แท้จริง ตัวฟีเจอร์อะไรต่างๆนะฮะ ตัวนี้สามารถปรับแสงสีผ่านซอฟต์แวร์ได้หมดเลยอ่ะเราจะมาเทียบคีย์บอร์ดที่อยู่ข้างๆเราตัวนี้ อันนี้คือ Corsair เค เก้าสิบห้า Platinum เอ็กซ์ ที ตัวนี้เป็น Blue Switch เป็นคีย์บอร์ดตัวหลักที่ Toffee ใช้อยู่อ่ะอันนี้คือ Blue Switch นะ อ่ะแล้วลองมาเทียบกับ Cherry เอ็ม เอ็กซ์ Speed Silver ต่างไหมต่างไหมอ่าต้องต่างอยู่แล้ว มองดูเผินๆคีย์บอร์ด สอง รุ่นนี้เนี่ยอาจจะดูไม่แตกต่างจากรุ่นที่ออกมาก่อนหน้านั้นใช่ไหมคะ แต่ว่าสิ่งที่ทำให้ สอง รุ่นนี้เนี่ยแตกต่างจากรุ่นอื่นก็คือ สอง ตัวนี้เนี่ยใช้สวิตช์ Cherry เอ็ม เอ็กซ์ Speed Silver แล้วก็ สอง ตัวนี้นะคะ ใช้ชิปเซ็ต AXON ซึ่งมีอัตราการตอบสนองที่สูงมาก และมีเสียงที่เบากว่า Blue Switch แน่นอน ตัวนี้เนี่ยมันออกแนวพกพาสะดวก มีฟีเจอร์ทัวร์นาเมนต์อันนี้ก็เป็นแบบสำหรับ gaming พวกที่เป็น Pro Player เอาไปใช้แข่งทัวร์นาเมนต์กันเนี่ยแหละพกพาง่ายนะคะ ตัวสุดท้ายที่จะเอามารีวิว นั่นก็คือ Corsair Sabre RGB Pro จริงๆ จะมี สอง ตัวมี Sabre RGB กับ Sabre Pro ซึ่งสิ่งที่แตกต่างกันก็คือมีไฟกับไม่มีไฟ ตัว ดี พี ไอ เนี่ยจะอยู่ที่ หมื่น สามารถเซต ดี พี ไอ ได้สูงสุดถึง หมื่นแปดพัน ก็คือแบบความไวเมาส์อะไรต่างๆนะครับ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 ว่ะแล้วก็ที่สำคัญตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดให้เทียบกับ Corsair ตัวนี้ที่เป็น wireless ที่ Toffee ใช้ตัวนี้นะคือ Dark Core RGB Pro ตัวนี้เนี่ยจะมีน้ำหนักที่หนักมาก หนักมือมากเมื่อเทียบกับ Sabre Pro RGB นะตัวนี้ค่อนข้างเบาเบาแบบเบาวิวเลยอะเอาว้าย เบาจริงเบาจนหลุดมือเนี่ยข้อดีก็คือทำให้เราเนี่ยไม่ต้องสะบัดเมาส์เยอะ แล้วก็ไม่ปวดข้อมือเสียงคลิกเมาส์ค่อนข้างเพราะ แล้วก็เราสามารถที่จะ add feature ต่างๆนะ สามารถปรับปุ่ม ปรับแสง ปรับไฟอะไรต่างๆ ได้ผ่านโปรแกรม ไอ คิว ของ Corsair นะครับจากการใช้งานเราแค่รู้สึกว่าเราปวดข้อมือน้อยลง ออกแรงน้อยลง แต่ตัวนี้ถ้าถามว่าเชียร์ไหมก็คือมันต้องไปดูที่หน้าร้านท็อฟฟี่ไม่อยากจะเชียร์ว่า เฮ้ยตัวนี้คือสุดยอดต้องมีต้องเป็นเจ้าของ เราบอกตรงๆว่ามันแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนว่าชอบแบบ full size แปดสิบเปอร์เซ็นต์หรือว่ามินินะก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยเป็นตัวเลือกในการตัดสินใจที่จะซื้อคีย์บอร์ด gaming ดีๆ สักตัวหนึ่งเมาส์ gaming ดีๆ สักตัวหนึ่งนะครับก็ฝากคลิปนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วย โอเคค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะท็อฟฟี่เป็นตัวซ้ำคอมก็ขอลาไปก่อน อย่าลืมนะ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ท็อฟฟี่ด้วยนะครับไว้ครั้งหน้าหาอะไรมารีวิวอีกก็เดี๋ยวบอกกันอีกทีนะ ก็ต้องขอบคุณ Corsair ด้วยนะครับที่ส่ง gaming gear มาให้รีวิวในวันนี้บ๊ายบายบ๊ายบาย